มันก็อาจจะมองว่าเป็นมวยชิงดำด้วยก็ได้ครับเพราะยกหนึ่งเนี่ยกฤษณะเองก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าดูจะแพ้อะไร แต่ว่าจังหวะดักตรงดักต่อยเนี่ยก็ต้องยกให้คมอาวุธแหละ เพราะฉะนั้นแล้วคะแนนเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่ายกหนึ่งเนี่ยก็คงมีคะแนนเสียงแตกนะ บางคนอาจจะให้คมอาวุธ บางคนอาจจะให้กฤษณะแต่ดูครับตอนแรกๆก็พยายามคล้องแล้วก็ตีเข่าสู้กันแต่นี่ครับเข่าซ้ายเริ่มมาแล้วครับเข่าขวาตามไปครับเข่าขวาตามไปอีกเข่าขวาตามไปอีกตามไปอีกครับตามไปอีกครับอาจจะไม่แรงมากครับ ตีครับแต่ว่ามันจิกจิกเข้าไปครับโอ้โหศอกมาครับคมอาวุธก็เกือบจะได้เหมือนกัน แล้วก็ดูครับนับเลยครับตีครับโอ้โห ตีครับโอ้โหตีตัวเดียวเลยครับวงในสำหรับทางกฤษณะครับ จับคอมาตีขวาครับโอ้โหโอลิเวียก็ไม่รู้จะช่วยยังไงครับ เพราะว่าตีได้เขาก็ปล่อยให้ตีครับ ตีอีกแล้วครับ จับคอมาดึงมาคมอาวุธหนียังไงหนีไม่ออกโดนตีครับ ตีคืนก็ตีไม่ขึ้นครับก็คือแกน่าจะจุกไปแล้วครับ คือลำตัวเนี่ยน่าจะเหลวเปรี้ยวไปแล้วครับน่าจะ